สั้นเรื่องชีวิตติดเกาะ ไปรับชมกันเลยจ้า จีจี้เธอโตขึ้นเยอะเยอะเลยนะเนี่ย ดูสิ ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เลย แต่ฉันยังไงฉันก็โตกว่า ไปเลยค่ะแม่ หนูอยากไปเที่ยวทะเลจะแย่อยู่แล้ว พอไปทะเลล่ะ ต้องอย่าดื้อล่ะ เพราะดูแลน้องด้วย ไม่ใช่เอาแต่เล่นน้ำ ดูแลน้องอย่าให้น้องหายจากสายตาเลยนะ ครับ ผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับ แน่ใจ ตอนนั้นจีจี้เคยติดเกาะมาแล้วรอบนึง ทีหลังดูแลน้องด้วยนะ ครับ แม่ หนูอยากได้ห่วงยางเหมือนพี่เขาอะ ที่ทะเลเขามีขายลูก เดี๋ยวค่อยซื้อที่ทะเล หนูอยากได้ตอนนี้เลยอะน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 ะ จะเอาจากไหนล่ะลูก เฮ้ย ไปทะเลกันเลย ไปโลด ไปโลด อืม ทะเลอะไรหรอคะ ที่ทะเลที่เราจะไปคือทะเลซากุระ เคยได้ยินไหม อ๋อ หนูเคยมาใช่ไหมคะ ใช่เลย ขับรถระยะความเร็ว ถึงแล้วทะเลใกล้บ้านมาก <coughs> จอดรถก่อน มีที่จอดไหมเนี่ย ชืบชะแวบ ลงมาเลยเด็กๆ อยากเห็นเลยใช่ไหมล่ะว่าทะเลเป็นอย่างไร นี่ดูสิ มีโต๊ะบาร์บีคิวด้วยนะ รีบเดินกันสิ พ่ออยากเล่นจะแย่อยู่ละ มา กระโดดลงมาเลย เอาไม่กระโดดลงมากันหรอ ทำไมต้องไปทางนู้นด้วยนะ เออผมก็กระโดดลงมาดีกว่านะครับ อืม กระโดดลงมาง่ายกว่า คีวินเพิ่งกระโดดลงมา โอ้ย คีวินช้าอย่างกระเต่าเลย เฮ้ย เอ๊ะนั่นเรืออะไรน่ะ เพราะผมไปว่ายน้ำก่อนนะครับ หนูไปด้วยสิพี่พี่ นี่แม่ซื้อห่วงยางมาให้หนูเรียบร้อยแล้ว ไหนหรอ พอใจหรือยัง ไปเล่นน้ำได้ เดี๋ยวแม่จะเตรียมอาหาร สำหรับ ที่มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงเราจะกินที่ทะเลเลยเข้าใจไหม เด็กๆไปเล่นน้ำแต่อย่าไปลึกนะ ไป เดี๋ยวพ่อกับแม่จะเตรียมอาหาร จีจี้ เราไปว่ายน้ำกันดีกว่า ดีเลยพี่ ไปว่ายน้ำก่อนนะครับ นั่นเรือใหญ่มากเลยครับ เรืออะไรนะ อืมน้ำเย็นมากเลย เมื่อกี้กระเด็น น้ำกระเด็น อู้ เรือสำราญไง ทั้งสามคนก็ยิ่งไปลึกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่ตามหาตั้งนาน พี่มาอยู่นี่นี่เอง แต่มาเกาะที่ไหนอีกอะพี่ พี่พาหนูมาที่ไหนเนี่ย นั่นสิ โอ้ตอนนี้หนูก็หิวแล้วด้วย โอ้ย แล้วเราเอาห่วงยางลอยไปมันก็ไม่ถึงฝั่งแน่ๆหนูว่า เฮ้ยแต่เราจะควรเอาชีวิตรอดนะพี่ ใช้วิธีไหนดีล่ะ หนูเคยดูใน YouTube อย่างแรกเราต้องหาอะไรกินก่อนหรือว่าตั้งสติ ตั้งสติแล้วก็คิด อย่าเพิ่งตื่นตระหนก จะได้มีสติในการเอาชีวิตรอด อ๋อพี่คิดได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนไหม ได้เลยพี่ ว่าแต่เราจะกินอะไรได้ล่ะ อืม ขอหาสิ่งรอบตัวเราก่อนนะ อุ๊ย นั่นไงมะพร้าว มีสามอันพอดีเลย ว่าแต่เราจะปอกอย่างไร หนูรู้ เดี๋ยวถอดห่วงยางก่อน เราอะ จะ เอา มะพร้าว มาโยน ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแตก แล้วเราจะได้ดื่มเนื้อแล้วก็น้ำด้วย ดีไหมพี่ แต่โอ้ยพี่ต้องใช้แรง เอ๊ะ พี่เห็นแอปเปิ้ล เฮ้ยจริงด้วยพี่ ไปเร็ว ไปดู เป็นแอปเปิลของสโนไวท์หรือเปล่า ไม่เห็นมีต้นแอปเปิลเลย มันตกมาจากฟ้าเหรอเนี่ย มีแตงโมด้วย หนึ่งลูก แอปเปิลเยอะชะมัดเลย มีสิบห้าลูก ตอนนี้เราก็กินแอปเปิลได้ไม่อั้นเลยนะพี่ ดูสิสีแดงสดนะกินมากๆเลย คราวนี้เราก็เอาชีวิตรอดได้แล้ว อืม แอปเปิลก็เปรี้ยวอมหวานอร่อยชะมัดเลยนะ ฉันว่าน่าจะฝั่งต้นไม้เยอะๆตรงนั้นแหละ แล้วมันปลิวมาฝั่งนี้ได้อย่างไร ลมน่าจะพัดแหละ ว่าแต่ ตอนนี้ฉันรู้สึกปวดท้องมากเลย จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ปวดฉี่จังเลย โอ๊ย พี่ช่วยคิดหน่อยสิ ไม่ไหวแล้ว ลงทะเลไปเลย หนูสงสารปลาน้อย เอิม วิ่งไปใต้ต้นไม้ไง หรือว่าขุดดิน ขุดทรายอ่ะ เออคิด ความคิดที่ดี จะตรงนี้แล้วกันนะ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เอาเลยละกัน ขุดขุดขุด เออ โอ้ย เฮ้ย สบาย เอ้ย ตกมืดแล้ว หนู หนูหิวข้าวอ่ะ แม่น่าจะ ทำอาหารไว้แล้วแน่ๆเลยอะหิวมากเลย โอ้ ทำ เขียน เขียนตัวเอาหาไม้มา แล้วก็เขียนตรงทรายว่าช่วยด้วย เผื่อเครื่องบินจะมาเห็น เออ มันจะดีเหรอพี่ หนูว่านะ มีขวดน้ำไหมพี่ พี่ไม่มี หรือเราจะกระโดดเรือลำนี้มาให้ช่วยเรา ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย เห็น เห็นหนูไหม ช่วยด้วยค่ะ มาช่วยกันตะโกน ช่วยด้วย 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 ใครเนี่ยมาร้องกรีดกราดหน้าเรือ เอ๊ะนั่นเกาะอะไรอ่ะ ลองขับไปดูดีกว่าบรืนบรืน เอ๊ะนั่นมีเด็กสามคนนี่ เดี๋ยว น่าจะติดเกาะนะ ต้องรับขึ้นเรือซะแล้ว โอ้ย ดิฉันก็ลืมทางขึ้นลง นี่นี่นี่ทางลงอยู่นี่ มาทางนี้เลยครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โมเดลรีบขึ้นมา ห่วงยางเราอ่ะพี่ เออ ทิ้งไว้นี่แหละ อืม แต่ซื้อมาตั้งยี่สิบบาทเลยนะ แค่ยี่สิบบาทเอง จะไปไหนหรอครับ เออ พวกเราติดเกาะอะค่ะ เราจะไปตรงฝั่งตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นน่ะ โอเคครับ สบายมาก เดี๋ยวเราก็ได้ไปแล้วนะ ได้ไปกินข้าวอร่อยอร่อยฝีมือแม่แล้ว เฮ้ย โมเดลจีจี้ แม็กอยู่ไหน อยู่ไหนลูก อยู่ไหน แม่ตามหาอยู่นะ อยู่ใต้ดินเหรอ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วครับ น่าจะลงไปเล่นน้ำ โมเดลจีจี้แม็กอยู่ไหน แม่ออกตามหาอยู่นะ อุตส่าห์ทำอาหารให้ลูก ลูก แม่อยู่ทางนี้ลูกอยู่เรือลำนั้นหรือเปล่า เอ๊ะนั่นไง แม่หนู เห็นไหมอะไหนผมสายตาสั้นผมมองไม่เห็น เดี๋ยวหนูชี้ให้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ ดูสิ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะรีบไปเลย หนูหิวข้าวแล้วค่ะ เร็วๆนะคะ อืม เร็วๆก็เร็วๆ ขอบคุณนะคะ พี่แมว ที่เราจะสามารถมาถึงเกาะนี้ได้ ไม่เป็นไร สบายสบาย เออ ชื่ออะไรคะเนี่ย ผมคือแมวออสการ์ ผู้คุมเรือลำนี้นั่นเอง และผมเป็นเจ้าของทะเลนี้ ฮะ จริงเหรอคะ จริง ทะเลนี้ชื่อว่าทะเล sakuraschoolsimulator หรือเรียหรือชื่อเล่นก็คือทะเลซากุระ ผมรู้ประวัติหมดเลย เพราะผมเป็นคน เออยังไงอ่ะ เป็นคนที่มาทำที่นี่ หนูขอไปตรงนั้นก่อนนะคะ หนูหิวข้าวมากเลยค่ะ โอเค ไปก่อนนะคะ โชคดีค่ะ แม่ค่ะหนูกลับมาแล้วค่ะ พ่อครับผมกลับมาแล้วครับ นั่นไงเขาปิ้งไป ปิ้งย่างกันแล้วอ่ะเยอะมากเลย เออ นะ อากินอะไรอยู่ อืมอร่อยนะเนี่ย กินไหมจีจี้ น้าหนูอ่ะ โมเดลกินสิ อืม หอมมากเลย นี่ลูกไปไหนมา แม่ตามหาตั้งนาน ก็เอิมเอิมหนูไปเล่นน้ำแถวนี้ละค่ะ ทำไมกลับตั้ง นานเลยล่ะ แล้วห่วงยางล่ะลูก เออเอิมเอิม แม่น่าจะติดเกาะใช่ไหมติดเกาะ แม่รู้ได้ไงอะคะว่าหนูติดเกาะ แล้วหนูโดย หนูช่วยโดยเรือลำนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะตอนนี้หนูหิวมากเลยหนูขอกินบาร์บีคิวก่อนนะคะ อ่ะกินตามสบายเลยลูก ขอบคุณค่ะอา ป้า ป้านน้ำดี อะไร มีอะไรเหรอ กำลังปาร์ตี้อยู่ หอมเหมือนกันนะเนี่ย ป้า ป้าซื้อชุดอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะ ซื้อที่ไหนเนี่ยหนูจะไม่ให้ไปซื้อหนูจะบอกแม่ให้ไปซื้อบ้าง บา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 อ๋อโอเคค่ะ เชิญนั่งเลย เอ้ยจะเดินกลับไปหาแม่อย่างเดียวเลย จีจี้เอ้ย โอ้ยพี่ อย่าทำโต๊ะเขาพังสิ โอ้ยโต๊ะเขาพังหมดแล้วจ้า ไปนั่งโต๊ะนะคนนี้ดีกว่า <laughs> ปาร์ตี้นี้ก็ปาร์ตี้อย่างสนุกสนาน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนสนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ อืมพี่อ่ะไปทำโต๊ะเขาล้มหมดเลย อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยปิ้งย่าง บาร์บีคิวอร่อยอร่อยบ๊ายบายจ้า